ช่วงนี้ก็เปิดเทอมใช่ไหม
ใช่รถติดมาก
น้องก็มาถามไง คุณครูฮะถ้าหากว่าจะไปห้องเรียนนะฮะต้องไปยังไงฮะ
อืม
ครูบอกนี่นะลูกเดินตามเส้นขาวไปลูกถึงห้องเลย
นี่เมื่อกี้เสียงเด็กเหรอ
ใช่ฮะ
<laughs>
น้องเชื่อฟังคุณครูมาก
ยังไง
เดี๋ยวดูการเดินของน้องนะฮะ
ค่ะ
ครูบอกว่าเดินบนเส้นขาวก็เดินตามนั้นเป๊ะเลยฮะลองชมครับ นี่ฮะเห็นไหม เห็นไหมชมพู่
เดินโอ้โหไม่ออกนอกเส้นเลยอะ
ไปตามนั้นเลย มีแต่คนไปเชียร์นะบอกเนี่ยโตขึ้นนะต้องจ้างไปทำงาน เถนตรง
เพราะว่าเถนตรง
เชื่อถือได้ ไม่ออกนอกลู่นอกทาง แล้วคนก็ไปพิมพ์ถามคุณครูตกลงน้องเดินถึงห้องไหมครูบอกถึงก็เนี่ยไปตามเนี่ยถึงห้องจริงๆมีคนไปแซว
อืม ค่ะ
เอ๊ะครูระหว่างเดินถ้าเกิดมันมีทางแยกอะ น้องจะไปยังไง
เออ
ครูคงตอบไม่ได้อะ
และเส้นขาวแยกไปสองฝั่งไงเนาะ
ไปยังไงอะ
น่ารักอ่ะ
น่าเอ็นดูไหม
น่าเอ็นด
คุณครูบอกว่าปกติเนี่ยน้องเป็นเด็กที่ขี้อ้อน
ู อืม
น่ารักพูดอะไรน้องก็เชื่อหมดเชื่อฟังงี้
ค่ะ อันนี้ก็เชื่อไปลูก
<laughs> ทำไม
เดี๋ยวเมื่อยอะสิ
เอาก็ดีแล้วนี่ไงมีคนไปกลัวด้วยนะกลัวน้องจะตกขอบ
กลัว
<laughs>
ตกได้
กลัวตกเส้นขาว
โอ้ไม่ใช่เส้นเชือกที่ขึงไว้ น่ารักเชียว
น่ารักน่ารัก
เคยเห็นที่เขาให้เดินบนเส้นอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเห็นตามที่เป็นด่านอะ ดูพิสูจน์ว่าคุณเดินตรงหรือเปล่า
โอ้ไปเทียบตรงไหนก็ไม่เทียบนะโอ้เรานี่นะ
<laughs> เอาก็ใช้พิสูจน์ได้เหมือนกันว่าคุณเป็นคนตรงไหม
คุณเคยมีประสบการณ์แหละ
ยัง
อ๋อเหรอ
เขาเล่ากันมา
อ๋อลองสักครั้งไหม
ไม่เอาดีกว่า
ครับผม
ไปไหนไม่เป็นแล้วตั้งแต่มีลูกเลยอยู่แต่บ้านชีวิต
ครับผม
<laughs>
<laughs>